กล่าวถึงสัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ ความเห็นชอบที่เราพูดไปเลยบรรดาท่านพุทธบริษัท ความเห็นชอบที่เป็นตัวปัญญา ถ้าจะถามว่าจะเห็นชอบอะไรจึงจะถูก ก็ต้องเห็นชอบตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ ถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะเห็นชอบไหวไหม ก็มีทุกท่านอาจจะตอบได้ว่าเห็นชอบก็รับแต่มันจำไม่ได้ เห็นชอบก็รับเห็นชอบเจ้าข้าแต่ปฏิบัติตามไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ เอาแค่จำอย่างเดียวยังจำไม่ได้หมด แล้วจะปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคตได้ยังไง ก็ต้องเห็นชอบกรรมตามขอบเขต ขอบเขตที่เราปฏิบัติตอนไหน เวลานี้เราปฏิบัติเพื่อหนีนรกกัน นรกในบรรดาท่านพุทธบริษัทใครๆก็ไม่ชอบ เราไม่หนีแต่นรกอย่างเดียว หนีความเป็นเปรต หนีความเป็นอสุรกายหนีความเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าถามว่าทำไมจะต้องหนี ตอนนี้สัมมาทิฏฐินี่เป็นตัวปัญญา แล้วก็ต้องใช้ปัญญาทบทวนด้วยความจำทบทวน ความจำเรียกว่าสัญญา ปัญญาเป็นการรอบรู้ ต้องใช้สัญญาทบทวนไปว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะเป็นเด็กจำความได้ เราเกิดมากี่ปีแล้วเราทำอะไรบ้าง แล้วก็ใช้ปัญญาเข้าช่วยพิจารณา อาการกระทำของเราก็ดี ความพูดก็ดีวาจาที่พูดก็ดีความรู้สึกทางใจก็ดี ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันเป็นบุญทั้งหมดหรือเป็นบาปบ้าง คำว่าบุญคือความดีบาปคือความชั่ว เราทำชั่วเราพูดชั่วเราคิดชั่วบ้างหรือเปล่า เราทำดีเราพูดดีเราคิดดีบ้างหรือเปล่า ก็ต้องตอบได้ว่าเรามีทั้งสองประการ ทั้งดีและชั่วเรามีคลั่วกันไป ความดีที่ทำไว้นั้นไม่เป็นไรแน่ อย่างเลวที่สุดเราเกิดในสวรรค์ได้ อย่างกลางเราเกิดเป็นพรหมได้ ถ้าดีถึงที่สุดเราไปนิพพานได้ ดีน้อยลงไปกว่าเทวดาก็เกิดเป็นคนได้ แต่การที่จะเปิดในสี่จุดนี่มันก็แสนยาก เราก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณาว่าเราทำความดีมากหรือความชั่วมาก อารมณ์ของเราหนักในความดีหรือความชั่ว คนอื่นอาตมาไม่ทราบ สำหรับอาตมาเอง ถ้าทบทวนถอยหลังลงไป อารมณ์ในความชั่วมีมากกว่าอารมณ์ในความดี แต่ตอนแก่นี่ก็เบาๆไปหน่อย พอแก่แล้วมาสู้อะไรใครเขาไม่ได้ก็เบา ถ้าอยากจะโลภมีทรัพย์สมบัติมากมายก็ไม่สามารถจะทำไหวแล้ว ตัวเองก็ลุกไม่ขึ้นเลข 7ออกหน้าไปแล้ว อย่างนี้แสดงความโลภหดไปเพราะความแก่ นี่ความรักในระหว่างเพศอยากจะแต่งงานกับใคร เรื่องนี้ไม่ต้องพูด พูดไปก็ไร้ประโยชน์ อยากจะแต่งงานได้อยากได้แต่ไม่มีใครเขาแต่งด้วย ก็เลยอารมณ์แบบนี้ก็หดไป ถ้าจะบอกว่าสองประการขาดไปซะเลยก็ยังได้ แต่ก็ถามว่าขาดไปเพราะกำลังเป็นเพราะกำลังพระอนาคามีที่สิงใจใช่ไหม ด้วยความเป็นพระอรหันต์สิงใจต้องตอบว่าไม่ใช่ ขาดไปเพราะความแก่ มันสู้ใครเขาไม่ได้แล้วไม่ใช่สู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวยังมีทางสู้นี่มันสู้ไม่ได้เลย เรื่องความรักไม่มีทางสู้เด็ดขาด 100% แต่คนที่มีอายุ70แล้วที่ยังจะสู้คนอยู่มีหรือเปล่าไม่ทราบสู้กันได้ความรัก อาตมาเนี่ยบอกต่อมานานแล้ว ได้ความอยากร่ำรวยก็ตีแผ่มาตั้งแต่นู่นอายุ17-18แล้ว การคิดอยากร่ำรวยไม่มีมีแต่เพียงคิดว่าทำให้มันพอกินทำให้มันเหลือกิน มันจะรวยหรือไม่รวยก็ช่างหัวมันตอนนั้นพยายามทำให้มันเหลือกินไว้ ถ้าพอกินก็ไม่มีอะไรซื้อเสื้อซื้อกางเกง มันต้องเหลือกินเอาเงินมาซื้อเสื้อซื้อกางเกงซื้อรองเท้าซื้อหมวกซื้อนาฬิกาข้อมือซื้อแหวนใส่ซื้อสร้อยใส่ เอาเก็บไว้ใช้เมื่อความจำเป็น แต่ก็ไม่เคยคิดว่ามันจะรวย เนี่ยเลิกมานาน ต่อไปก็กำลังของความโกรธความพยาบาท สมัยก่อนนี่เก่งเรื่องความโกรธความพยาบาทไม่ใช่เก่งไปฆ่าเขาไปตีเขาเก่งโกรธเก่งพยาบาท มันโกรธใครปั๊บนิ่งอึ้งพูดไม่ออก ไอ้ไม่พูดเนี่ยมัน ยันลิ้นมันกระดกไม่ไหว แต่ก็สร้างกำลังใจให้มันยิ้มไปเสมอ ให้ปากมันยิ้ม โกรธเท่าไรก็ยังยิ้ม ก็โกรธไม่ดี แต่เวลานี้ถามยังโกรธไหมบอก แค่ไม่พอใจนิดหน่อยอาจจะมี แต่โกรธจริงๆไม่ไหวแล้ว ถ้าถึงขืนโกรธมากเท่าไรร่างกายก็โทรมมากเท่านั้น อย่าไปแล้วก็อย่าไปลองอย่าไปพิสูจน์ ดีไม่ดีไอ้ความแก่เขาว่าคนแก่อะไรตัณหากลับ ตัณหากลับไม่เป็นไรแต่ความโกรธกลับมันก็แย่ ถ้าไปโกรธเขาหนักๆเขาจะตายภายใน3 วัน ที่พยายามไม่โกรธเพราะอะไรเพราะร่างกายมันไม่ดี ก็เกรงว่าร่างกายจะทรุดโทรมมากเกินไปจิตจะเศร้าหมองมากเกินไป จึงพยายามตั้งทำใจไม่โกรธ แล้วจริงๆไม่โกรธหรือไม่โกรธก็ไม่ทราบจะไปลองมันนะ ถ้าความโกรธกลับเข้ามาแล้วก็แย่ดีมันร้ายกว่าตัณหากลับ ถามถึงสภาพเป็นความหลง จะไปหลงอะไรหรอ กลัวอย่างเดียวคือหลงจำไม่ได้ มันมีอะไรคนจะหลงบ้างความแก่ทรุดโทรมขนาดนี้เวลาเนี้ยหลายปีมาแล้ว เป็นพระที่มีความเคร่งครัดมากไม่ยอมส่องกระจก ถ้าถามว่าเคร่งในวินัยข้อไหนก็ตอบจำไม่ได้เหมือนกัน ที่จำได้จริงๆก็คือว่าเวลาส่องกระจกที่ไรหน้ามันแปลกไปคล้ายผี มันคล้ายผีดิบเลยไม่อยากมองหน้า ไอ้ที่ไม่ส่องกระจกไม่ใช่เคร่งตามวินัยคือไม่กล้าดูหน้าตัวเอง ถ้าตัวเองขนาดไม่กล้าดูหน้าตัวเองเนี่ยคนอื่นเขาอยากจะดูหน้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบ รวมความว่าการอย่างนี้ไม่ใช่อวดความเป็นพระอรหันต์ ที่มันลดลงไปเพราะความแก่ เรามาพูดเรื่องสัมมาทิฏฐิตอนนี้มาถอยหลังกันใหม่ ถอยหลังว่าความเห็นชอบนี่จะชอบกันตรงไหน พระธรรมคำสั่งสพระธรรมวินัยที่พระเจ้าตรัสไว้ตั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ แค่จำก็จำไม่ได้ เวลานี้เราอยู่ในขอบเขตของการหนีนรก แล้วก็ถอยหลังลงไปดูว่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าคนเราเกิดมาแล้วมันต้องตายได้จริงไหม ก็เห็นว่าไม่ต้องไปใช้ตำราที่ไหน คนตายให้เราดูมันก็ไม่เกือบจะนับไม่ถ้วน ถ้ารู้ทุกคนนับไม่ถ้วนแน่ คนที่ตายก่อนเรา แก่ก็มี แก่มากก็มีแก่น้อยก็มีเสมอเราก็มีอ่อนกว่าเราก็มี เป็นเด็กเล็กกว่าเราเด็กมากๆก็มี ก็รวมความว่าชีวิตคนนี้เกิดมาแล้วต้องตายแน่ ตายแล้วไปไหนพระพุทธเจ้าทรงตรัส ถ้าทำชั่วจิตชั่วไปนรกเป็นต้น จิตสะอาดน้อยไปสวรรค์ เข้มแข็งมากไปนิพพานขอโทษเข้มแข็งมากเป็นพรหม ถ้าจิตไม่นิยมสมบัติของโลกทั้งหมดไปนิพพาน ที่ตอนนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เราเห็นชอบไหม เราอาจจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็ได้แต่ในที่นี้ต้องเห็นชอบ เราจะเห็นชอบได้ยังไง เราก็ต้องใช้วิชาที่พระพุทธเจ้าให้ คือ2ในวิชา3 5ในปัญญา6หรือไม่สามารถทำ5ในวิชา6ได้ก็ทำมโนยิธิการเตรียมตัวเพื่อปัญญา ใช้กำลังใจไม่เป็นของไม่ยาก เวลานี้เด็กๆเล็กๆฝึกกันวันสองวันสามารถทำได้แล้ว แล้วก็ใช้ปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติถอยหลังลงไป ใช้อตีตังสญาณใช้ญาณถอยหลังเข้าไปของเรื่องคนอื่น เท่านี้เราจะทราบว่าตายก่อนจะเกิดเรามาจากไหน แล้วใช้จุตูปปาตญาณ ดูคนตายหรือสัตว์ตายแล้วเขาไปเกิดที่ไหนแล้วไม่ข้อนี้เป็นของไม่ยากเลย เท่านี้แล้วก็หมดความสงสัยในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าตายแล้วมันต้องเกิด ทำดีแล้วก็ดูนรกก็ได้ไปเที่ยวนรกไปสวรรค์ก็ได้ เรื่องนี้เป็นของไม่ยาก เราพิสูจน์ได้แล้วก็เชื่อได้ว่าตายแล้วไม่ใช่ว่าศูนย์ ถ้าทำชั่วไปนรกทำดีไปสวรรค์เป็นต้น นี่เราไปต้องการเราต้องการไปสวรรค์เป็นต้นนรกเราไม่ไปอบายภูมิเราไม่ไป ก็ใช้กำลังใจคือความดีของใจใช้ปัญญาเขาช่วยสัมมาทิฏฐิที่เป็นตัวปัญญา พิจารณาความดีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวิธีพิจารณาความดี ใช้พิจารณาศีล ก็ธรรมะ คือศีลห้ากำหนด10ทั้งหมดนี้ที่พระเจ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสมาข้อไหนบ้างที่ไม่ดี รวมความว่านับถือพระพุทธเจ้าโดยนับถือพระธรรมไปด้วยในตัวเสร็จ แล้วก็ต้องนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยเพราะความรู้ทั้งหลายเหล่านี้ เราจะรู้ขึ้นมาได้เพราะอาศัยพระอริยสงฆ์ท่านรวบรวมเข้าไว้แล้วนำมาแจกจ่ายนำมาสอน พระอริยสงฆ์เบื้องต้นก็500องค์แรกมีพระมหากัสสปเป็นประธาน แล้วหลังๆมาท่านหลายก็สังคายนาร้อยกรองอธิบายกันเรื่อยมาเพื่อความเข้าใจของเรา เราก็ยอมรับนับถือที่ท่านมีความดีช่วยสงเคราะห์เรา ถ้าท่านจะไม่สร้างตำรับตำราขึ้นมาท่านนอนเฉยๆมันมีความสุขมาก แต่อาศัยถ้ามีเมตตาอย่างองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าคือปฏิบัติตามกัน พวกเราจึงสามารถรู้พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ได้ ยอมรับนับถือพระสงฆ์อีกก็หมดเรื่องกันไป เรื่องใหญ่ที่เราต้องใช้ปัญญาเห็นชอบ ต้องใช้ปัญญานะ ศีลห้ากับกรรมบถ10จะว่าควบกันไปเพราะแตกต่างมันแยกอยู่นิดหน่อย อย่างข้อปาณาติบาต ความโหดร้ายของจิตคิดจะฆ่าเขาบ้าง คิดจะทำร้ายเขาบ้างหรือฆ่าเขาบ้างทำร้ายเขาบ้างอย่างนี้มันเป็นความดีหรือความชั่ว เราก็ทราบว่าคนที่ขาดเมตตาปราณีประเภทนี้ มีแต่ความโหดร้ายไม่ใช่คนดีเป็นคนเลว ใครเขาคิดเขาทำกับเราแบบนั้นเราไม่ชอบ ถ้าเราไปทำกับเขาเราก็ไม่ชอบ แล้วเขาก็ไม่ชอบเรา เราจะทำยังไงเราก็จะทำเป็นคนใจดีซะ มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารแล้วก็ยิ้มสบาย ไปไหนก็มีกำลังใจมีเพื่อนให้ความสุขใจ เราก็เห็นชอบกับพระพุทธเจ้าว่า ศีลข้อนี้มีประโยชน์กำหนด10ข้อนี้เป็นประโยชน์ ทำให้เรามีความสุข ข้อที่สองอทินนาทาน กรรมบถกับศีลก็เหมือนกัน ไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อไม่แย่งใคร ไปไหนก็มีแต่คนไว้วางใจเป็นที่รักของคนทั้งหลายเราก็มีความสุขก็น่าปฏิบัติตาม ข้อกาเมสุมิจฉาจารเราไม่เจ้าชู้เกินไป คำว่าเจ้าชู้ก็เจ้าชู้เฉพาะสามีภรรยาของเรา เจ้าชู้เท่าไรก็ไม่มีใครเขาว่า ยิ่งเจ้าชู้มากเท่าไรภายในบ้านคู่ครองรักมากเท่านั้น แต่คนเจ้าชู้นี่ต้องปากหวานรู้จักการเอาใจ เพราะว่าทานอภัย แล้วก็อย่าร้องตะโกนถามมารญาติโยมพุทธบริษัท ว่าท่านที่พูดนะท่านเคยเจ้าชู้หรือเปล่า ก็ต้องตอบว่าในชีวิตอาตมาไม่เคยเจ้าชู้เลย ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เด็กถึงแก่นี่ไม่เคยเจ้าชู้ ก็มีอย่างเดียวมีคนอื่นเขาเมตตา คนอื่นเขาเมตตาเราเราก็เมตตาเขา เขาเมตตาแต่เขารักเราเราก็รักเขา เขาสงสารเราเราก็สงสารเขา เขาหวังดีกับเราเราก็หวังดีกับเขาเท่านี้เองไม่เคยเจ้าชู้ คนที่เจ้าชู้เขาบอกว่าต้องปากหวาน ปากหวานนี่ไม่ได้ทานน้ำผึ้งนะคือเสียงหวานพูดเพราะพูดดีพูดตามความเป็นจริง แล้วก็ต้องรู้จักเอาใจกัน ถ้าขัดใจกันคนที่เราพอใจเขาก็ไม่รัก มันต้องฉลาดในการเอาใจ แล้วก็เอาวิชานี้แหละมาใช้ในบ้านของเรา ต่างคนต่างรักต่างคนต่างปากหวานต่างคนต่างเอาใจกัน ยิ่งเจ้าชู้มากเท่าไรภายในบ้านยิ่งมีความสุขมากเท่านั้นเพราะความเป็นอยู่เป็นสุขไม่ขัดใจกัน ต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างมีความเมตตาปราณีซึ่งกันและกัน เป็นว่าข้อนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ควรจะเจ้าชู้เกินไปนี่ถูก สัมมาทิฏฐิเราเห็นชอบตามนี้พระเจ้าทรงตรัส และต่อไปเรื่องวาจา วาจานี่ขอสับสุนทรภู่ท่านมาว่า ท่านบอกว่าคนจะชั่วหรือดีอยู่ที่ปาก จะได้ยากหิวโหยเพราะชิวหา เรื่องลิ้นที่ ประคับประคองเสียงเปล่งออกไปนี่มีความสำคัญบรรดาท่านพุทธบริษัท ปากขั้นแรกยิ้มก่อนพูด จำให้ดีนะ ยิ้มก่อนพูด แล้วก็พูดให้ดีให้ถูกใจคนฟัง ถ้าถามว่าหลวงตาแก่ที่พูดเนี่ยทำได้ไหม ก็ต้องตอบว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ถ้าที่ถามว่ามันแนะนำเขาทำไมก็บอกแนะนำตามตำรา ถ้าใครได้ทำได้จริงๆมีเสน่ห์จริงๆพูดยิ้มแล้วก็ก่อนพูดเวลาพูดก็พูดดีคือหนึ่งพูดตรงตามความเป็นจริงเราก็ชอบเขาก็ชอบ พูดวาจาไม่หยาบคายไม่สะเทือนใจคนรับฟังเราก็ชอบเขาก็ชอบ พูดไม่เขาแตกร้าวกันมีแต่ความสามัคคีมีความรักมีความกลมเกลียวกันอย่างนี้เราก็ชอบเขาก็ชอบ และพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ชอบเขาก็ชอบ ในเมื่อต่างคนต่างชอบต่างคนต่างพอใจความเป็นเสน่ห์ก็เกิดขึ้น เพราะต่างคนต่างรักกันต่างคนต่างนับถือกันแล้วก็มีแต่ความสุข ก็เห็นจริงตามพระพุทธเจ้าท่านตรัส ดีกว่าการพูดปดพูดหยาบพูดส่อเสียดเพ้อเจ้อเหลวไหลอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องใครก็ไม่ชอบ เลยก็เลือกเอาเลือกไอ้การพูดปดพูดหยาบพูดส่อเสียดเพ้อเจ้อเหลวไหลโยนทิ้งไปให้ไกลที่สุดแสนจะไกล เอาไว้แต่พูดตามความเป็นจริง แล้วก็พูดวาจาไพเราะ แล้วก็พูดให้เขาสามัคคีกันพูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์ ของอย่างนี้ดีแน่มีคนรัก พระพุทธเจ้าท่านตรัสถูกเห็นชอบด้วยเราเอาเป็นประจำเลยอย่าลืมพอตื่นพับยิ้มทันที ถ้ายิ้มกับใครอันดับแรกยิ้มกับเพดานก่อน ถ้านอนในมุ้งยิ้มกับเพดานมุ้ง ถ้านอนในห้องไม่มีมุ้งยิ้มกับเพดานห้อง พอลุกขึ้นมาเหลียวซ้ายเหลียวขวายิ้มกับฝาอีกเอา ไปหน้ากระจกยิ้มกับกระจกอีกใช้ได้ยิ้มเถอะไม่เป็นไร แต่ระวังถ้าอยู่คนเดียวยิ้มเฉยๆให้ใครเขาเห็นนะ ถ้าใครเขาเห็นจะแทนที่เขาเห็นเราว่าดี เขาจะจับส่งปากโคงสารว่ามันดีเกินไป มีการฝึกยิ้มไว้เวลาใครก็พูดไม่ชอบใจฝืนยิ้มรับเขาไว้ อย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัท ปากยิ้มใจเขาก็ยิ้มไปด้วย เราก็มีความสุขเพราะมีคนรัก ถ้าเขาทำเขาพูดกับเราแบบนี้เราก็รักเขาเราพูดอย่างนี้กับเขาเขาก็รักเรา ถ้าต่างคนต่างรักกันในบรรดาท่านพุทธบริษัทไหน อะไรมันจะเกิดขึ้นความสุขที่ท่านเกิดขึ้น นี่กำหนด10ด้วยนะ ต่อไปเฉพาะศีลคือข้อสุรา สุรานี่การในกำหนด10ไม่มี มีอดีตผู้ว่าท่านหนึ่งท่านจดหมายถามมา ว่ากำหนด10ของท่านทำไมไม่มีการห้ามดื่มสุรา ก็แสดงว่าการดื่มสุราเป็นของดี ต้องขอประทานอภัย ท่านเป็นอดีตผู้ว่าท่านเข้าใจพลาดไปนิดหนึ่ง ความจริงกำหนด10ไม่ใช่ของอาตมาเป็นของพระพุทธเจ้าท่าน แต่คนมีกายดีวาจาดีมีใจดีไม่ต้องห้ามดื่มสุรามันไม่ดื่มเอง แต่ขืนดื่มแล้วทรงความดีในกำหนด10นี้ไม่ได้ จิตใจมันก็เป๋ไปกายวาจาเป๋หมดใจก็เป๋หมด ก็รวมความว่าการดื่มสุรามันไม่ใช่ของดี เมาแล้วก็มีสภาพเหมือนคนบ้า ดีไม่ดีมันเลยไปกว่านั้นด่าพ่อตีแม่ก็ได้ทุบลูกตีเมียก็ได้ ทรัพย์สินทั้งหลายเสียหายไปเพื่อการดื่มสุราและเมรัยโดยไร้ประโยชน์ เวลาการงานที่มีขึ้นเอาเวลาไปกินสุรามันเสียเวลาการงาน ถ้าจะประกอบกิจการงานก็จะมีประโยชน์มากอย่างดื่มสุรานั่งดื่มสุราวันละครึ่งชั่วโมง ถ้า10วันมันก็5ชั่วโมง100วันก็50ชั่วโมง อย่าลืมว่าเวลาเท่านี้สร้างประโยชน์ไม่น้อยเลย แล้วก็ทำประสาทก็เสียศักดิ์ศรีก็เสียก็ไม่ขอพูดมาก เท่านี้เราเห็นดีตามพระพุทธเจ้าแล้วมันก็บั่นทอนชีวิต คนดื่มสุราเมรัยบางทีร่างกายทรุดโทรมอย่างหนัก ถ้าร่างกายยังไม่ทรุดโทรมศักดิ์ศรีก็ทรุดโทรม ถ้าศักดิ์ศรียังไม่ทรุดโทรมทรัพย์สินก็ทรุดโทรม พอทรัพย์สินพอที่ซื้อกับข้าวได้ไปซื้อเหล้ามากินมันไม่ได้เกิดประโยชน์เลย เราก็เลิกเป็นคนไม่กินเหล้าดีกว่า ลูกศิษย์ก็อาตมาคนหนึ่งรับราชการเป็นนายทหาร เวลานั้นเธอเป็นเรือโท อาตมาไปพบเข้าเธอกินเหล้า ก็ปรากฏเป็นหนี้ดะ เป็นหนี้ลูกน้องอย่างได้ ต่อมาก็แนะนำเธอว่าไอ้การเป็นหนี้ลองลดการกินเหล้าที่มันจะเป็นหนี้ไหม1 ปีผ่านไปกลับไปใหม่เธอเลิกกินเหล้าตั้งแต่วันนั้น กลับไปคราวนี้แทนที่จะเป็นหนี้เธอเป็นเจ้าหนี้เขา แถมก็คุยว่าวิทยุก็มีให้ลูกฟังโทรทัศน์ก็มีให้ลูกดู เพราะการไม่กินเหล้านี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ไอ้ปากขวดเหล้ามันไม่โตแต่ช้างตะครุฑสามารถบินเข้าไปได้ มันเก็บแบงก์เก็บเวลาการงานได้ทั้งหมด องค์สมเด็จพระบรมคตแนะนำว่าจงเว้นเสียจะมีความสุขหนีนรกได้แล้วก็เว้น เป็นอันว่าหนีได้แน่ต่อไปก็กำลังใจ ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นอันนี้เห็นชัด สัมมาทิฏฐินี่ ใช้ปัญญาที่อยากได้ทรัพย์ของเขามันจะมีประโยชน์อะไร เอาของเขามาโดยเขาไม่เต็มใจให้มันก็เป็นศัตรูกัน ถ้าเอามาไม่ได้กำลังใจก็เป็นทุกข์กินไม่อิ่มนอนไม่หลับไม่เปิดการ คิดว่าหากินเองโดยชอบทำดีกว่า ข้อที่สองความโกรธความพยาบาท จองล้างจองผลาญกันมันมีแต่อารมณ์เป็นทุกข์เราไม่ต้องการ เราต้องการความเป็นสุขคือความเมตตาปราณี เมตตาความรักกรุณาความสงสารใจสบายกว่ามีอารมณ์ชุ่มชื่น และข้อที่10สัมมาทิฏฐิคือข้อตัวเองข้อนี้ ก็รวมความว่าถ้าเรามีความเห็นชอบตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส เฉพาะในขอบเขตของสัญญาณสาม เวลานี้เราปฏิบัติเท่านี้เราก็ใช้สัมมาทิฏฐิแค่นี้อย่าไปใช้กว้างเกินไป กว้างเกินไปมันจะเหลวไหลไร้ประโยชน์ ปฏิบัติไปไม่ได้อารมณ์ใจจะเป็นโทษมีคือมีความกลุ้ม ใช้แค่นี้แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ความสุขกายสุขใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะมีมากขึ้นกว่าปกติมาก และสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัส ว่าใช้กำลังกายวาจาใจคิดไว้เพียงเท่านี้ คือเริ่มต้นไม่ประมาทในความตาย ข้อต่อไปเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ และปฏิบัติตรงในศีลห้าและกำหนด10เท่านี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัท องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคกล่าวว่าบาปทุกอย่างที่ทำมาแล้วไม่สามารถให้ผลเราได้ ไม่สามารถลงโทษได้ และก็นอกจากนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย การเกิดจะมีเฉพาะเทวดาหรือพรหมกับมนุษย์เท่านั้นแล้วเกิดไม่นาน กำลังใจอ่อนเกิดมนุษย์7ชาติเป็นพระอรหันต์ กำลังใจอย่างกลางเกิดเป็นมนุษย์อีก3ชาติเป็นพระอรหันต์ ที่กำลังใจเข้มข้นมากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวเป็นพระอรหันต์อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ในเมื่อเป็นอรหันต์แล้วก็จบกันชื่อว่าจบ การปฏิบัติหนีนรกเพียงเท่านี้